วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
พี่ตังมาแล้ว รอติดตามได้เลยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับผมก๊อฟมันตัดสยามครับ
สวัสดีค่ะเป่ามีตังค่ะ
ครับก็กลับมาพบกับรายการมันตัดสยามนะครับ
ค่ะ
ก็ทุกๆครั้งครับต้องบอกก่อนว่าวัตถุมงคลของอาจารย์แขกเนี่ยมีหลายสายมีหลายแบบนะครับแล้วก็วัตถุมงคลที่
ถูก
อาจารย์แขกสร้างน้อยต้องถ้าเทียบกันเลยสร้างน้อยก็คือสายพม่านะครับเพราะว่าชนวนมวลสารเนี่ยมีราคาแพง
มีราคามาก
แล้วก็หายากนะครับแล้วก็ที่สำคัญหาคนรู้จริงสร้างยากแต่อย่างที่บอกครับใครเป็นสมาชิกแฟนมันตัดสยามเนี่ยสบายใจได้เพราะอาจารย์นะครับเรียนวิชาสายธรรมะเจดีย์จนสำเร็จแล้วก็ได้เป็นสยาในความหมายของพม่าความหมายไงน้องเป่า
ค่ะ สยาม ก็จะเป็นเหมือนเป็นครูชั้นสูง
ครูผู้สำเร็จวิชานั้นๆนะครั่บแล้วก็มีเป็นชุดสยาใช่ไหม
ใช ใช่แล้ว
แล้วเขาบอกว่าคนพม่าเนี่ยถ้าใครเป็นสยาเนี่ยพระบางรูปเนี่ยต้องไหว้
ถูกต้อง
ถูกไหมน้องเป่า
ถูกต้องเพราะว่าเหมือนว่าคนพม่าเขาจะให้การยอมรับมากเพราะว่าเป็นผู้รู้วิชา
เป็นผู้รู้วิชานั้นๆนะครับแล้วก็อย่างที่บอกสมาชิกไว้เลยว่าอาจารย์แขกก็เป็นสยานะครับ
ใช่ ถูกต้อง
ใครรู้จากชื่ออาจารย์แขกมั้งว่าสยาอะไรนะเดี๋ยวเราไปถามอาจารย์แขกกันครับ
เดี๋ยวเราไปถามกันก็ได้
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเราไปพบอาจารย์แขกรือเสาะได้เลยครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์แขกค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการมาตัดสยามครับ
ครับ
วันนี้เราก็ได้กลับมาพบกับรายการมาตัดสยาม ในเทปนี้จะเป็นแนวประมาณว่า วิชาสายธรรมเจติยสิทธิสายนิกายธรรมเจดีย์
อืม อืม
เพราะว่าวัตถุมงคลวันนี้ก็เป็นวัตถุมงคลในสายวิชาธรรมเจติยสิทธิหรือสายธรรมเจดีย์ของเรา
ครับ
ที่เราได้เอามาเผยแพร่ไว้ตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบัน
ใช่
ถ้าหากว่าเราพูดถึงวิชาพม่ายาพม่าเนี่ย มันถ้าใครไป search อินเทอร์เน็ตอ่ะขึ้นเราคนแรกๆ
อืม
ไปดูปีที่โพสนะทุกคนจะรู้เลยว่า
อืม
เราเป็นคนเอามาเผยแพร่เป็นคนแรกๆแล้วก็คนที่
อืม
บวช วิชาพม่าหรือเรียนสายวิชาพม่าเนี่ยสายวิชาธรรมเจติยสิทธิเนี่ย จนถึงขั้นได้เป็นสยาเนี่ย ปัจจุบันนี้มีสยาเยอะมากเลยนะ
เออจริง
สยาเยอะมาก
จริง
มาจากไหนก็ไม่รู้
แต่ไปฟังชื่อเขาเอา บางคน
อ่า
ชื่อสยาแต่ชื่อเป็นไทยเลยอะไรเงี้ย
เออ
อ
ซึ่ง
เออื
ม
มันฟ้องเลยว่ามันไม่ใช่
มันไม่ใช่
และคำว่าเป็นสยาเนี่ยมันจะเป็นฉายาเหมือนกับ เราบวชพระ
เหมือนพระปรับมีสยาทางธรรม
เป็นฉายาเหมือนเราบวชพระมันจะไม่ได้เอาชื่อจริงชื่อเล่นอะไรเงี้ยมาตั้ง
อ๋อ อ่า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 
อย่างบางคนชื่อกล้วยเป็นสยากล้วยบางคนชื่อแตงโมเป็นสยาแตงโมอะไรเงี้ยมันไม่ใช่บางคนบอกชื่อพงเป็นสยาพงอะไรเงี้ย
เออสยาด้วย เออเออได้ยิน
อ
มัน
บ่อย
ืม
ไม่ใช่มันไม่ใช่คือการที่เป็นสยาเนี่ย ฉายาเนี่ยมันตั้งเขาคำนวณมาตั้งเหมือนพระเลย
อื
ต้องคำนวณจากวันเดือนปีเกิดต้องคำนวณจากวิชาที่เรียน
ม อืม
เพราะว่าไม่ใช่บวชปุ๊บแล้วไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วไปบวชแล้วถึงมาเรียน
อืมอืมอืม
ไม่ใช่นะ เราต้องเรียนก่อน
อาจารย์ต้องเรียนก่อน
เราต้องเรียนก่อนเรียนจนสำเร็จก่อน แล้วเขาถึงจะบวชให้มาเป็นสยานะ
อ๋อ อ๋อคือไม่ใช่ว่าบวชแล้วเข้าไปเรียนวิชา
ไม่ใช่ฮะเราอย่าเรามันจะตรงกันข้ามกับพระสงฆ์
คือที่ กลับกันเลยอาจารย์ต้องเรียนวิชาก่อน
คือเราต้องเรียนก่อนการที่จะเป็นสยาในวิชาสายธรรมเจติยะเนี่ยคือเราต้องเรียนก่อน
อืม
อย่างนี้เทียบอย่างนี้ได้ไหมอาจารย์สยามก็เหมือนเป็นอะไรนะ ตำแหน่งของพระสงฆ์ที่แบบ พระยาสังวรพระอะไรเงี้ยคือสำเร็จวิชาด้านไหน
ประมาณประมาณประมาณ
และจะตั้งชื่อให้อาจารย์ด้านนั้นเหมือน
ใช่ประมาณ
อืมอืม
ฉายา
ประมาณแบบนั้น
อืม
อาจารย์เนี่ยบ่งบอกถึงว่าเก่งเก่งเรื่องอะไรเก่งเรื่องอะไรอย่างนี้หรือ
อยู่ฝั่ง อยู่ฝั่ง
ใช่อย่าง
เปล่า
นิกายไหนอย่างเงี้ยเหรอ
เรา เนี่ยก็สยาอุสุภตะ
อ่ะ
ค่ะ
ก็คืออาจจะแบบ
นั่นแหละ
วิสยาชื่อที่เก่งวิชาสายนี่
อุสุภตะเป็นผู้ที่สำเร็จวิชาทางเรื่องโภคทรัพย์
อ่าเห็นไหม
อืม
แปลว่าผมคิดไม่ผิดคืออาจารย์เรียนจนสำเร็จแล้วเขาจะมาดูว่าอาจารย์น่ะสำเร็จวิชาเรื่อง
โภคทรัพย์ สำเร็จทางด้าน
วิชา
อะไร
ไหนแล้วก็จะตั้งให้เป็น
อะไร
แล้วก็ตั้งฉายาให้อย่างนี้คนดูปุ๊บก็จะรู้เลยว่าอาจารย์น่ะเก่งเรื่องอะไร
ทางด้านนั้น ใช่ ใช่ถ้าเราไป
อืม
อืม
บอกในพม่าบอกในสยาอุสุภตะเนี่ยเขาฟังแค่ชื่อเนี่ยเขารู้เลยว่าอ๋ออันนี้คือสยาที่เก่งทางเรื่องวิชาของสุรสตรี
อืม อืมโอเค
สุภัตตะเนี่ยอุสุภัตตะเนี่ยมันคือส่วนหนึ่งของตำราสุรสตรี
เนี่ยไอ้อันนี้จะไม่ได้สยาแตงโมสยากล้วยใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่สยากล้วยสยาแตงโมไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เอาชื่อตัวเราเองมาตั้งด้วย
อ่า
แล้วก็ต้องคำนวณจากวันเดือนปีเกิดคำนวณจากหลักวิชาแล้วก็ถึงได้
อืม
อืม
ขึ้นมา
อืม
และคนที่เขาได้จริงเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แปลกนะ วันที่ทำพิธีเราเนี่ย ครูบาอาจารย์มากันโดยไม่ได้นัดหมาย
อุ้ย
อืม
ไม่ได้นัดว่าวันนี้มาฮะ
วันนี้จะทำพิธีอะไรเขามากันจากหลายๆเมืองเลยโดยไม่ได้นัดหมาย
เหมือนทุกคนเขาจะรู้ด้วยญาณเขาเอง
เขาจะรู้ด้วยตัวเขาเองว่าใครสำเร็จขึ้นมามั่ง
โอ้
เหมือนเราอย่างเงี้ยพอเราเรียนปุ๊บเราก็จะรู้เลยว่าเฮ้ยปัจจุบันเนี่ยมีสยาเกิดขึ้นมาใหม่แล้วอะไรเงี้ย
ย อื
เราจะรู้เลยนะเพราะเนื่องจากว่าเทพพรหมเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ม จะมาบอกเหรอ
ในตำราเนี่ยเขาจะมาบอก
อืม อาจารย์ผมถามหน่อยว่าการที่คนคนหนึ่งเรียนวิชาสำเร็จเนี่ยกว่าจะเป็นสยาได้เนี่ยยากไหมอาจารย์
มันอยู่ที่พันธชาติผูกพันตั้งแต่สมัยอดีต
อ๋อ แล้ว
อืม
มันไม่ได้เพิ่งมาเริ่มกันในชาตินี้
อืม แล้วปีปีหนึ่งแบบว่ามันเยอะขนาดนี้ไหม
อืม
ตั้งแต่ปี 47 มาจนปัจจุบันนี้ยังไม่มีสักคนอ่ะ
โอ้โห
โอ้
ทั้งที่ปัจจุบันนี้คนเข้าไปศึกษา
ศึกษา
เยอะ
เยอะมากโดยเฉพาะ
อืม
ใช่
วิชาสายเล่นแร่แปรธาตุ
อืม
อ่า
ก็คือเราจะเห็นพวก ประหลอดประลอง
ใช่ใช่
ปตาสิทธิเนี่ยคนไทยเอามาเผยแพร่มาก
เยอะ
อืม
พยายามเข้าไปเรียน
อืม
อืม
วิชาสายประหลอดเนี่ย ในคัมภีร์ปัทมังเนี่ยก็บรมอาจารย์ก็คือเซวิชา
เซวิชา
เป็นวิชาของเซวิชาเซวิชาที่เป็นชื่อบรมอาจารย์คนหนึ่ง
อืม เป็นชื่ออาจารย์เหรอ
เป็นชื่ออาจารย์ชื่อว่าเซวิชา
เซวิชา
เหมือนกับโป๊โปอ่องเนี่ยแต่นี่คือเซวิชา
เออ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  โอ
ก็คือเป็นคนที่สำเร็จวิชาการเล่นแร่แปรธาตุ
้ อ
อ๋อ
ตั้งแต่ในสืมัยอดีตเลย
ม อืม
แล้วก็วิชาการเล่นแร่แปรธาตุในปัจจุบันนี้ทั้งหมดต้นตำรับคือมาจากท่านทั้งหมดเลย
โอ
อืม
ขึ้นมาจากท่านทั้งหมดซึ่งท่านสามารถ
้
ทำทรายให้เป็นทองคำ
อืม
ทำน้ำให้เป็นทองคำทำประหลอดให้เป็นทองคำ
อืม
ทำทุกอย่างให้กลายเป็นทองได้ทำทุกอย่างให้เป็นของทนสิทธิ์ได้
อืมคือเล่นแร่แปรธาตุสำเร็จอืมอืม
เล่นแร่แปรธาตุท่านสำเร็จวิชาเล่นแร่แปรธาตุปัจจุบันนี้คนก็ไปศึกษาเรื่องนี้เยอะแต่ก็ไม่มีใครทำได้
ครับ อืม
เพราะถ้าเกิดมีใครทำได้คนนั้นก็ต้องได้ละการยอมสมมติเราไปเรียนวิชาที่เขาโปปา
อืม
สถานที่อยู่ก็คือเขาโปปา
ครับ
ที่พม่าเนี่ย
อืมอืม
เขาโปปาเนี่ยเป็นที่ที่เซวิชาได้ทิ้งตำรับตำราวิชาการเล่นแร่แปรธาตุเอาไว้
ทิ้งไว้ที่นั่น
ทิ้งไว้ที่นั่นปัจจุบันนี้คนก็ไปเรียนกันเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ที่เขาถ่ายทอดเรียนสืบต่อกันมาจนทุกวันเนี่ย เราก็ถ้าเขาทำได้สูงสุดคือเขาจะต้องทำ ตะกั่วให้กลายเป็นทองคำได้
ตะกั่วเป็นทองคำอืม
ตะกั่วให้เป็นทองคำได้นั่นคือเบื้องต้นเลยนะ
อืมอืมอืม
แค่เบื้องต้น
เบื้องต้น
ทำตะกั่วให้เป็นทองคำได้
อืมอืมอืม
แต่ที่สูงสุดเราคิดว่าทองคำคือของสูงสุดจริงๆไม่ใช่ในวิชาสายเซวิชาเนี่ยสิ่งที่สูงสุดคือทำประหลอดให้เป็นของศักดิ์สิทธิ์
อ๋อ
ทำประหลอดให้เป็นประหลอดศักดิ์สิทธิ์ประหลอดวิเศษ
อืม
จากประหลอดเนี่ยแปรสภาพสีตัวเองกลายเป็นเขียวมรกตเหมือน
เขียวปีก
เมฆสิทธิ์
คล้ายๆปีกแมงทับอะไรอย่างงี้ที่อาจารย์เคยบอก
เป็นปีกแมงทับเขาเชื่อว่าถ้าสูงสุดอมใส่ปากบินได้
อืม
โอ้โห
เฮ้ย อย่างนั้นเลยอาจารย์
ตำราเขาระบุไว้แบบนี้เลย
อมใส่ปากบินได้
อมใส่ปากแล้วบินได้เหาะได้เลย
อ๋อ
แต่พูดไปมันก็เหมือนนิยายอ่ะ
อ่
อืม
ในยุค
า
4G 5G แบบนี้ด้วยนะมันก็เหมือนนิยาย
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
แต่ถ้าเรามามองมุมกลับวิชาการเล่นแร่แปรธาตุของเขาเนี่ยเขาสามารถเปลี่ยนธาตุหนึ่งให้เป็นอีกธาตุหนึ่งได้เช่น
อืม
การทำประหลอดให้กลับมาเป็นกึ่งทองคำเนี่ยปัจจุบันนี้ยังมีคนทำได้
พันหลอดให้เป็นทองคำอืม
ให้เป็นกึ่งทองคำก็อย่างประหลอดกินทองประหลอดกินเงินเนี่ย
อืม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 
อันนั้นแค่หางหางนะ อันนั้นแค่หางหาง
อาจารย์ที่ประหลอดกินทองประหลอดกินเงินคือวิชาของพม่าไหม
ของวิชาพม่าวิชาของสายเซวิชา
อ๋อแต่ตอนนี้เรามาเจอที่ภาคเหนือของเราครูบาอะไรที่เขาสร้าง
เขาก็มาจากทางพม่าเขามาจาก
อ๋อ
สายพม่ามาจากทางไทยใหญ่
โอเค อืมอืม
มาจากไทยใหญ่
นี่แปลว่าวิชาของพม่าเนี่ยก็มียาวนานกว่าเมืองไทยอะอาจารย์
โอ้ยาวนานกว่าเยอะเยอะกว่าเยอะเลย
ยาวนานกว่าเยอะเลยใช่ไหมอาจารย์
ยาวนานกว่าเยอะแล้วเขาก็ของเขาเนี่ยค่อนข้างค้นคว้าแล้วก็ศึกษากันอย่างจริงจังไม่เหมือนบ้านเรา
อืม อืม อ
ไม่เหืมือนบ้านเราแล้วก็ที่สำคัญคือของพวกเนี้ยมันไม่ถ่ายทอดสู่คนนอก
ม ไม่ถ่ายทอดสู่คนนอก
ไม่ถ่ายทอดสู่คนนอกมันก็เลยทำให้หาย ไป
อ๋อ
หายไปกาลตามเวลาเหมือนไม่ต้องมาก
วิชามันก็เลื่อนหายไปเรื่อย
วิชาสายธรรมเจติยสิทธิธรรมเจดีเราเนี่ยก็ไม่ถ่ายทอดคนนอก
อืม อืม
ปัจจุบันเนี่ยก็มีคนพยายามอ้างว่าเรียนวิชาสายธรรมเจดีจากหลายๆทาง
อ่า
แต่กรรมวิธีการเรียนมันก็ฟ้องเลยว่าถูกหรือผิด
อืม
โดยตัวมันเองอยู่แล้วถ้าปัจจุบันถ้ามีคนสำเร็จขึ้นมา มันก็จะเป็นที่รู้กันของครูบาอาจารย์ที่เขาสำเร็จมาก่อนล่วงหน้าแล้วทั้งหมด
อืมอืม อ่าอ่าอย่างที่อาจารย์พูดตอนต้นรายการอืม
ใช่ มันก็จะทำให้รู้เลยว่าไอ้คนที่สำเร็จขึ้นมาแล้วคนที่สำเร็จขึ้นมาแล้วอะไรเงี้ยแต่
อืม
ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ยังไม่มี
ตั้งแต่ปี 47ที่อาจารย์บอก
เรายืนยันให้เลยว่ายังไม่มีถ้ามีเราต้องเป็นผู้หนึ่งที่ต้องไปร่วมกับเขาแล้ว
ไม่มี อ๋อ
ยังไม่มี
ถ้าใครสำเร็จสักอย่างคนอื่นก็ต้องไปร่วมด้วยอย่างเงี้ยอาจารย์
ต้องโดยอัตโนมัติเทพพรหมเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะมาบอกเราเลย
โดยอัตโนมัติ
โดยอัตโนมัติอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อครับ
อย่างวัตถุมงคลประจำวันเนี้ย
อืม
เราทำมาก็เป็นยาทางสายธรรมเจติยสิทธิ
ครับ
ก็คือทางสายพม่า
อืม
เราทำมาเป็นรูปเคารพรูปเราเองเลย
รูปอาจารย์
รูปตัวอาจารย์แขกแค่ครึ่งองค์
อืมอืมอืม้
โอ
ครึ่งองค์
คือโอเค
เหตุผมว่าทำไมเราถึง
โอ้โอเค
ทำแค่ครึ่งองค์เนี่ยเนื่องจากว่าอันเนี้ยมันเป็นยาตั้งต้น
อย่าตั้งต้นเลยนะ
ยาตั้งต้นเป็นยาตั้งต้น ของวิชา
อืม
เป็นยาตั้งต้นของวิชา
อืม
ก็คืออันนี้เป็นคุรุ108ประการ
คุรุ108
อันนี้เป็นยาที่เรียกชื่อว่ายาคุรุ108ประการ
อืม
คือมาจากยาคูทั้ง10ของพม่า
อ่า ยาคูทั้ง10
ยาคูทั้ง10ของพม่าที่หลายๆคนรู้จักแหละ
อืม
ยาที่เราเคยพูดไปแล้วส่วนคนที่ยังไม่เคยรู้ก็คือเกิดมาจากยาเนี่ยเกิดมาจากครูบาอาจารย์ทั้ง10ประการ
ครับ
เป็นยาตั้งต้นก็คือถ้าเป็นยาคูแห่งการทำเนี่ยในรูปเคารพของครูบาอาจารย์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
ครับ
ก็จะต้องใส่ยาคูทั้ง10ในคัมภีร์ปัทมังเขาระบุไว้เลย
ค่ะ
ครับ
แต่ความพิเศษของยาคุรุ108ประการอันเนี้ย ได้ใส่ผงเท่ายัน
ผงเท่ายัน
ผงเท่า
ผงเท่ายัน
ก็คือเอากระดาษสา มาเขียนยัน
แล้วก็ไป
อ๋อ
แล้วก็เผาให้เป็นขี้เถ้า
เผาให้เป็นขี้เถ้า
เหมือนกับการเขียนผงลบผงของไทย
อืม
กระดาษยัน
เวลาเราสังเกตดูตอนที่เราไหว้ครูทั้งหมดอ่ะ
เหมือนพม่าไปสักกินจุดไง
เวลาเรากินยาสุรสตรียาอะไรตั้งแต่ยาเอาผงเท่านั้นอ่ะ
อ๋อกินยันใช่ไหม
มาผสมกับยา
อืม
แต่เนี่ยเป็นผงเท่ายัน108ประการ
108 ประการ
ตั้งแต่พุทธะ
อ๋อ
อรหันตา พรหมา
อืม
พรหมะ
อืม
อิสาสยะคือตั้งแต่เดรัจฉานยันเทพเลยยันอรหันต์
โอ้โห คือไล่แต่
ไล่ตั้งแต่เดรัจฉานล่างสุดจนถึงเทพ
ในสารขึ้นมาเลย
โอ้โห
เดรัจฉานมีคุณยังไงกันพวกเขี้ยวงา
อ๋อ
กันพวกสัตว์มีพิษ
อืมอืม
กันวิญญาณร้าย
พูดผีปีศาจร้ายอ่า
พวกผีปีศาจกันงู
งูเงี้ยวเขี้ยว
กันสัตว์
อ๋อ
ขอ
บนบกกันสัตว์ในน้ำ
สัตว์ในน้
โอ้โห
กันสัตว์บนอากาศ
อืม
กันพวกนก
ค้างคาวอ่า
กันอะไรได้
นกอืม
สัตว์ต่างๆ
อืม
และยังรวมถึง เกี่ยวกับเรื่องเมตตาเพราะว่าว่าด้วยเรื่องสุรสตรีทั้งหมด
อืมมีสุสตรีด้วย
ศิวลีทั้งหมด
ศิวลี
พระพรหมทั้งหมด
มีพระพรหมด้วย
ผู้สำเร็จทั้งหมดอีสีทั้งหมดมหาอีสี
ผู้สับ โอ้โห
ทั้งหมดมุนี
มหามุนี
มหามุนีทั้งหมด
โอ้โห
คือในคัมภีร์108ประการยันทั้งหมด108ตัวอักขระเท่ายันอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย
มีหมด
อื
โอ้โห
ม
อันนี้ก็เลยเป็นคุรุ108ประการก็คือว่าด้วยเรื่องครูแห่งปัทมัง108ประการ
แล้วภัยธรรมชาตินะคะอาจารย์
อันนี้
ยังไงนะ
ภัยธรรมชาติ
ภัยธรรมชาติมันจะไม่มีอยู่แล้วถ้าเรามีคุรุ
คุมไหม อ
อ๋อ
ื
มี
ม
โอเค
คุรุอยู่กับเราสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาจะเตือนเราเอง
เขาจะเตือนเราเอง
ภัยธรรมชาติเนี่ยเขาเกิดเขาในคัมภีร์ปัทมังเขาเชื่อว่าเกิดมาจากพวกเปรตอสูร
อืม
พวก อสูรกายพวกเดรัจฉาน
อืมอืมอืม
พวกนี้ที่สร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา
อ่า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 
รวมถึงโรคระบาด
อ่า
ก็คือพวกผู้ผีปีศาจ
อ่า
อืม
แต่ในเนี้ยมียาของยักขราชา
อืมก็คุม
ยักษ์
ความ
มาอีกครั้ง
ราชา
เชื่อเราก็คือท้าวเวสสุวรรณ
หนึ่ง
อ๋อ
อ่า
โอ
แต่ทาง
คุมอีก
เค
ร้าน
ครั้งหนึ่ง
ทางวิชาสายธรรมเจติยะเขาเรียกยักขราชา
อืม
มียักขราชา ยักขอรหันตาก็ใส่ลงไปทั้งหมด
อืม
ว่าในเรื่องป่าพูดผีปีศาจสิ่งเลวร้าย
โอ้โห เขาบอกครูรู้108เนี่ยมันแทบจะควบคุมทั้งหมด
ครบทั้งหมดนะแต่เราก็
ใช่
อืม
เลยทำแค่ครึ่งเดียว
อื
เป็นรูปเคารพเราแค่ครึ่งเดียว
ม อืม
เหตุผลที่ทำไมแค่ครึ่งเดียวเราเปรียบเสมือนกับว่าเราคุณวิเศษในด้านดี
อ๋
อ๋อ
เอาคุณวิเศษในด้านดีเพราะว่า
อ
ในคัมภีร์ปัทมังมันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี
อืมอืม
มันมีทั้ง
อ๋อ
เอามาเพื่อป้องกันกับเอามาเพื่อ
เพื่อ
เพื่อความ
ทำลายคนอื่น
ทำอ๋อโอเค
ทำลาย
แต่เราเนี่ยเอาส่วนที่ดีส่งเสริม ไม่เอาส่วนที่ทำลายเพราะว่าบางถ้ามันไปอยู่ในมือของ
อ๋อ คน
คนไม่ดี
อ่ามันก็ทำคนอื่นได้อืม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 
มันก็อาจจะมีปัญหาได้ แล้วก็อันนี้เปรียบเสมือนเราคนไทยเนี่ย
อืม
เราชอบบูชาเศียรพ่อแก่
อ่า
อ่า
ที่มีแค่ครึ่งเดียวครึ่งเดียวมี
ใช่
ค่ะ
ใช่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 
แค่หัวอะไรเงี้ย ทีแรกเราก็จะทำแค่หัวแต่พอดีมีหลายคนบอกอาจารย์มันเหมือนหัวขาดอาจารย์เอาสักครึ่งหนึ่งเลย
ทำอย่างเงี้ยมันเหมือนองค์จตุคาม
อ่าอ่า
บางพิมพ์
เหมือนองค์จตุ
ใช่ใช่ใช่
อ่าที่
คามที่เป็นเอาเทพแค่ครึ่งหนึ่ง
ที่ไม่เห็นองค์แต่เห็นต้องเห็นช่วง
เอาแค่ครึ่งหนึ่ง
ใช่
นี้ด้วยอ่าใช่ใช่เหมือนเลย
เหมือนองค์จตุคาม ก็เปรียบเสมือนกับเป็นเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืมอืม
อันนี้ถามว่าพกเอาไว้ได้ดีไงก็คือ108ประการในด้านดีทุกเรื่อง
อืม
อธิษฐานได้เลย
ปลอดภัยทุกอย่าง
ถ้าพกติดตัวปัญญาดี
ปัญญาดี
เน้นเลยคือปัญญาดีสมาธิดีขึ้น
อืมเอา
เรื่องเงินทองโชคลาภที่แน่นอน
อย่างนี้เด็กก็ควรจะพกนะเรียนหนังสือ
ใช่
ปัญญาดีเงินทอง
ปัญญาดีสติปัญญาดี
โชคลาภที่มีอยู่แล้วการพูดผีปีศาจ
อืม อืม
แน่นอนแล้วก็เดินทางปลอดภัยคือเมียเนี่ยก็เหมือนกับมีแก้วจักรวรรดิราชอ่ะ
โอ้โห
โอ
แก้วจักรวรรดิราชก็เชื่อว่าเป็นเหมือนกับแก้ว
้
เจ้าสารพัดนึก
แห่งจักรพรรดิสารพัดนึก
ขออะไรก็ได้
อยากได้อะไรก็ได้
อ่าขออะไรก็ได้คิดอะไรก็ได้อืม
อยากได้อะไรก็ได้ อยากได้อะไรก็ได้
อืม
เราก็เลยได้เอาชนวนมวลสารเนี่ยมาสร้างให้เป็นรูปเคารพนี่ไว้
อืม ครับ
เพื่อเผยแพร่ให้กับคนที่สนใจ
อืม อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราอยากจะให้วิชาสายธรรมเจติยะเนี่ยมันไม่หายไป
ใช่
พอเราก็พยายามจะทำหลายๆอย่างให้กลับมาแต่ มันด้วยหนึ่งเวลาสองชนวนมวลสารสามปัจจุบันให้เราไม่ว่าง
แต่ต้องบอกจริงนะ
การที่เราจะทำอะไรสักชิ้นเนี่ย ในวิชาสายพม่าเนี่ยมันค่อนข้างกินเวลาส่วนตัวเราค่อนข้างเยอะ
เพราะอย่างพม่าจริงอาจารย์สร้างน้อยอาจารย์สร้างน้อยมาก
ยิ่งเราไม่ค่อยมีเวลาเนี่ยยิ่งยากเลย
อืม
สังเกตดูเนี่ยแค่เรา จุดบุญกยักษ์
อ่า
คนก็เอาแล้วในนี้ก็มีผงยาบุญกยักษ์
อืม
อ๋อก็โชคลาภเสริมโชคได้อืม
ในนี้ก็มี ผงยาบุญกยักษ์
อืมอืม
มีผงยาภูริศาสตร์มีหมดเลยในนี้มีหมดเลยแต่อันเนี้ยเป็นยาพม่าที่เอาไว้พกติดตัวไม่ได้ให้พกเอาไปทำลาย
อืม อื
ยาพม่าบางชนิดสามารถเอาไปตำ
ม ได้
อันนี้คือไม่ได้อันนี้คือให้พกในรูปคลักษ์เต็มๆแบบนี้
ติดตัวพก อืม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 
ในรูปลักษณ์ที่เคารพเต็มๆแบบนี้
อ่าครับ
บางคนเนี่ยเช่าไปเพื่อไปตำ
อ่า
ใช
เอาไปเป็นมวลสารทำยา
่
อ่า
พม่าชุดอื่นก็
ค่ะ
ใช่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 
มี แต่ถ้าถามว่ามันจะใช้ได้ผลไหมเราก็ต้องเข้าใจในเรื่องการทำในแนวนั้นด้วย
แต่มันมีแค่ใหญ่เดียวมันต้องมีคาถากำกับมันด้วยไหมอาจารย์
คาถาที่จะเป็นส่วนน้อยมันต้องคือวิชาสายธรรมเจติยสิทธิเนี่ยมันต้องได้รับความยอมรับจากอสูร
มวลสาร เอ่อ
อ๋อ
หลายๆอย่างตั้งแต่เดรัจฉานขึ้นไปถึง
เทพ พรหม
คืออันเนี้ยครูรู้
ที่เราเรียน
108คือต้องได้ความยินยอมจากชั้นล่างขึ้นมาข้างบนที่อาจารย์พูด
ถูกถึงจะทำได้ไม่ใช่ว่ามีคาถาอาคมแล้วทำได้ไม่ใช่
อ๋อ อ๋อ โอเค
มันต้องเป็นการเรียนในระบบของเขาก็คือแรกๆก็กินยันเขียน
อืม
อ่า
เท่ายันเนี่ย
กำลังจะถามอาจารย์ว่าคนที่เรียนวิชาต้องกินยันจริงใช่ไหมอาจารย์
กินยัน กินยันจุดตะเกียง
กินยันนี่คือเผายันแล้วกินขี้เถ้าเข้าไปอย่างเงี้ยอาจารย์
สักยัน ใช่ผสมกับน้ำ
แล้วก็กินเข้าไปอย่างเงี้ยนะ
แล้วก็กินเหมือนกับกินฮูจีเนี่ย
กินน้ำ
โอ้โห
ทุกวัน
กินเยอะไหมอาจารย์วันหนึ่ง
เยอะ เยอะ เยอะเลยใช้คำว่าเยอะได้เลยและกินทุกวันกินเป็นปี
ฮะกินยันนี่นะ
แล้วก็ใช่แล้วก็กินแล้วก็ต้องจุดตะเกียงด้วย
ทุกวันเหมือนกันเหรอ
แล้วก็ต้องสักเข้าไปในตัวด้วยให้มันอยู่ในตัวเองด้วย
โอ้โห
แล้วกว่าจะผ่านไปแต่ละองค์ให้ครบ108ไม่ง่ายนะแต่อาจารย์แขกกินไม่ครบ
อ้าว
เห็นไหมกูเป็นคนมนุษย์ไม่ตอแหลแล้วกูกินไม่ครบนะ
อาจารย์กินไม่ครบเหรอ
เพราะเราหยุดกินตั้งแต่พุทธะขึ้นไปเราไม่กิน
ทำไม
ค่ะ
เพราะ
อาจารย์
เป็นพระ
ถ้าเกิดเรากินพุทธะเข้าไปนี่เราจะมาอยู่แบบนี้ไม่ได้
เขาเป็นพระ
เขาป่า
เราหนึ่งเลยคือมีลูกเป็นเมีย ร่วมหลับนอนไม่ได้
อ๋อ
กินข้าวสามมื้อไม่ได้
เหมือนพระ
อ๋อมันจะเป็นอีกแบบนึงเลยอาจารย์
กิน สัตว์มีชีวิตไม่ได้
อ๋อมันจะเคร่งขึ้นเลยอย่างเงี้ยอาจารย์
ใช่ถ้าเรากินแบบกินพวกนั้นเข้าไปปุ๊บเขาเชื่อว่ามันจะให้โทษทันที
อ๋อ
อืม
กินสัตว์มีชีวิตก็ไม่ได้ก็ต้องกินเจไปเลย
กินเจไปเลย
นั่นแหละ
อ๋อห้ามมีครอบครัว
ใช่
เข้าป่า
ก็ต้องอยู่แนวนั้นไปเลยซึ่งมัน
เข้าป่า
สันโดษเข้าป่า
ใช่มันไม่ใช่แนวเราแต่ก็มี
อยู่ในถ้ำ
อ๋อ
อยู่กลุ่มหนึ่ง ซึ่งเขาไปเรียน
อืม
แล้วเขารู้ไม่จริงแล้วเขาไปกินพวกนั้นน่ะ
อืม
ชีวิตก็สุดๆไปเลย
ก็
ดิ่งลงเหวกันเป็นแถวๆอ่ะ
ตกต่ำ
อืม
อืม
ไม่มีใครขึ้นเลยสักคนเดียว
อันนี้อาจารย์ก็ไม่ได้โกหก
อ่า
อาจารย์บอกกูกินไม่ครบกูกินได้แค่นี้
ใช่
ใช่ก็บอกเลยเราไม่มีโกหกอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
เพราะว่าเราเอาเท่าแต่ที่ว่าอย่างเดียว
อืมอืมอืมโอเค
เอาเท่าแต่ที่ว่าอย่างเดียวแต่กรรมวิธีจาก
ครับ
อรหันตาทั้งหมดที่เราไม่กินเนี่ย
อืม
เราก็มีวิธีของเรา
อืม
ในการที่เอามาอยู่กับเราโดยที่เราไม่ได้ผ่านการกิน
อ่าอ่าอ่า ก็
อืม
แต่เราจะไม่บอกว่าทำยังไง
มีทางอื่นแต่อาจารย์ไม่
ค่ะ
แต่เราไม่บอกแล้วกันเพราะเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวมึงเอาไปอ้าง
พูดเพราะอาจารย์พูดปุ๊บ ถูกต้อง
เดี๋ยวมึงเอาไปอ้างกันเฮ้ยกูก็ทำได้นี่
กำลังจะบอกไปว่าถ้าอาจารย์พูด
อ่
กูก็กิน
อืมอืม
า
ได้เลย
เพราะเอาข้อมูลจากอาจารย์แขกมา
นั่นแหละถ้าส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนั้นด้วย
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ สังเกตดูถ้าใครมาหาอาจารย์แขกนะ แย่ๆมาเนี่ยกูจะบอกเลยมึงถือกูได้5ข้อ
อืม
ถ้ามึงถือกูได้5ข้อชีวิตมึงกูพลิกได้
อืม
ไม่กินเหล้าไม่กินกบไม่กินหอยขมไม่กินเนื้อวัวไม่ผิดศีลข้อกามี5 ข้อ
อ่า อ่าใช่
ถ้ามึงทำได้จากมึงจนกูทำให้มึงรวยได้
อืม
อืม
แห่งการทำจุดนั้นอ่ะมาจากคุณแห่งวิชาปัทมังล้วนๆที่ทำวิชาพม่าล้วนๆก็คือมาจากบางคนเนี่ย
วิชาพม่าล้วนๆอืม
ก่อนหน้านี้
ครับ
พกยาพม่าชิ้นเดียวชีวิตพลิกเลย
อืมจริง
อืม
แต่พอไปกินเหล้าแก้วเดียวก็ชีวิตก็กลับมาอีกเหมือนกัน
อ่าใช่
ก็กลับมาแย่เหมือนเดิม
เพราะว่าอันนั้นคือเป็นยาที่แบบละเอียดอ่อน
อืม อื
แต่ในรุ่นนี้เราเจอจากพวกนั้นแหละ
ม อืม
ประสบการณ์จากการที่ว่าเฮ้ยดีๆอยู่พอไปกินเหล้าแล้วร่วง
ดีขึ้น ผิดศีลปุ๊บล่วงเลย
เราก็เลยไม่ใส่ของที่เป็นข้อห้ามลงไป
อืม
อืม
ก็คือถ้าใส่ของเราถ้าพกบูชารุ่นเนี้ย ไม่ห้าม
อืม
อืม
จะไม่ห้ามเรื่องต่างๆเหล่านั้นเลย
อืม
แต่จริงๆมันก็ไม่ควร
ก็ไม่ควร
อ่า
ก็ไม่ควรแต่มันก็ไม่ห้ามนะ
ก็หมายความว่า ถ้าถือได้ก็ดีใช่ไหมอาจารย์
ถือได้ก็ดีแต่มันก็ไม่ห้าม
อืมอืม
แต่จริงๆถ้าทำได้มันก็
ก็ดีสำหรับ
ดี
อืม
คุณ
ถ้าถือได้มันก็ดีกับตัวเราเอง
อืม
เราก็เลยเอามาเผยแพร่อีกพิมพ์หนึ่ง
อืมอืม
เป็นยาชนิดหนึ่งก็คือยาคุรุ108ประการ
อืม
เราให้เช่าบูชาอยู่ที่องค์ละ 1,000 บาท
1,000 บาท
1,000 บาท
มีร้านเลข
รันเลขเรียบร้อย
ร้านเลขใต้
อืม
แต่
อืม
เราให้เช่าแค่600องค์นะ
600 องค์
อ้าว อันนี้จำกัด 600องค์
600 องค์ 600องค์เท่านั้น
ครูลูก108ให้เช่า600องค์ราคา 1,000 บาทอืม
600 องค์องค์ละ 1,000 บาท แต่ถ้าถามว่าหลังจาก600องค์ไปแล้วจะราคาขึ้นไหม ยังไม่รู้
อาจจะไม่ให้ใครจำหน่าย
หรืออาจจะ
อาจจะไม่จำหน่ายเลยก็ได้
อาจจะไม่ถึง
หรือ
อาจจะไม่ถึง 600 ก็ได้
หรือราคาอาจจะขึ้นไปเลยก็ได้
ใช่
แล้วแต่
อืม
แต่ว่าตอนเนี้ยให้เช่าแค่600
ค่ะ
อืม
เพราะว่าเราจะเอาอันนี้มาสร้างเป็น รูปเคารพของครูบาอาจารย์ทั้ง 10ที่เราจะทำเอาไว้ที่สำนักใหม่
อืม สำนักครับ
ค่ะ
จะเอารายได้มาทำไปเป็นแนวนั้น
ครับ
ใครสนใจก็อย่าช้าแล้วกัน
ครับ สุดท้ายนี้นะครับใครสนใจนะครับยาพม่าคูรุ108
ค่ะ
ต้องบอกก่อนว่ามวลสารที่อาจารย์พูดมาเนี่ย
แน่นมาก
แน่นมากแล้วก็อย่างที่บอกไปครับถ้าใครถือได้ก็ถือ
ใช่แล้ว
ถ้าใครถือไม่ได้ก็ลดให้มันน้อยที่สุดนะครับเพื่อความสำเร็จของทุกๆท่านนะครับใครสนใจนะครับสามารถเช่าได้ที่เพจ
ถูกต้องค่ะ
มันตะกับมีตังนะครับเพจมันตะเนี่ยจะมีก๊อปมันตะสยาม FC นะครับรายการมันตะสยามมันตะสยาม FC แล้วก็ร้านมันตะสยามร้านมันตะสยาม หัดใหญ่ครับผม
ค่ะและอีกเพจหนึ่งนะคะก็จะเป็นเพจของรับพระเครื่องมีตังนะคะก็จะมี2เพจก็คือมีตังสงขลากับเพจเป่ามีตังค่ะ
ครับ สุดท้ายนี้ครับเราสองคนต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ